สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับในส่วนแรกนะครับ ก่อนที่เราจะไปใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆของ Google นะครับ แน่นอนเลยเราจะต้องมีอีเมลของ Google นะครับ เพราะว่าการมีอีเมลของ Google แสดงว่าเราได้เป็นสมาชิกของ Google ซึ่งการที่เราได้เป็นสมาชิกของ Google แล้ว นั่นก็เท่ากับว่าเราสามารถที่จะใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆของ Google ได้นะครับ ซึ่งอีเมลที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นอีเมลของ Google for Education นะครับ ที่เป็น at sign แล้วก็ตามด้วย domain name ของโรงเรียนนะครับ ตัวอย่างของวันนี้ก็จะเป็น at บุญเหลือ ac th นะครับ การที่เราจะเข้าไปล็อกอินนะครับ ในวันนี้เราก็ต้องเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาก่อน เพื่อที่จะเข้าสู่เว็บไซต์ของ google dot com นะครับ เว็บเบราว์เซอร์ที่จะใช้ในวันนี้ก็คือ Google Chrome นะครับ เป็นเว็บเบราว์เซอร์ของ Google เพราะว่าถ้าใช้ของ Google Chrome แล้วนะครับ การใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ มันก็จะเข้ากันได้ดีนะครับ เพราะมันเป็นในเครือ Google เหมือนกัน อ่ะ พอเข้ามาแล้วนะครับ เราก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์เลย ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า address bar เอาไว้สำหรับพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ต่างๆ อ่ะ w w w google dot com ครับ ก็กด enter แล้วก็จะเข้าหน้าสู่เว็บไซต์ของ Google นะครับ อ่ะ ก็มีหน้าตาแบบนี้ หน้าตาที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าเราเข้ามาใช้ค้นหาข้อมูลต่างๆกันอยู่แล้ว ถูกไหมครับ ทีนี้ในวันนี้เราในฐานะที่เราเป็นสมาชิกของ Google อยู่แล้ว เรามีอีเมลอยู่แล้ว เราจะใช้งานแอปพลิเคชันของเขา เราก็จะต้องลงชื่อเข้าสู่ระบบนะครับ การลงชื่อเข้าสู่ระบบก็จะอยู่ที่เมนูนี้นะครับ เมนูสีฟ้าๆ ชื่อว่าลงชื่อเข้าสู่ระบบ แล้วก็คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับบริเวณนี้นะ มุมบนขวานะครับ พอคลิกหนึ่งครั้งแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราเคยล็อกอินนะครับ เคยล็อกอิน หรือเคยลงชื่อเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ย มันก็จะมีอีเมลค้างอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ผมล็อกอินเอาไว้นะครับ มีอีเมลเยอะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีอีเมลให้เราเลือกนะครับ เราก็เลือกใช้บัญชีอื่นนะครับ เดี๋ยวในวันนี้จะลองใช้บัญชีอื่นเลย คลิกที่ใช้บัญชีอื่นหนึ่งครั้ง ในช่องตรงนี้นะครับ ก็ให้เรากรอกอีเมลนะครับในที่นี้ก็จะกรอกอีเมลของโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ เรียบร้อยนะครับ กรอกอีเมล ลงไปให้ถูกต้องนะครับผิดไม่ได้แม้แต่ตัวเดียว ถ้าผิดแล้วมันจะฟ้องว่าไม่พบอีเมลนี้นะครับ เราก็จะต้องกรอกลงไปใหม่ เมื่อกรอกอีเมลเสร็จแล้วให้คลิกคำว่าถัดไป นะครับคลิกคำว่าถัดไป พอคลิกคำว่าถัดไปก็จะให้เราใส่รหัสผ่าน นะครับรหัสผ่านของเราคืออะไร ทุกคนก็จะมีรหัสผ่านของตัวเอง ครับ ใส่ลงไปแล้วก็คลิกถัดไปอีกหนึ่งครั้ง สำเร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเมื่อเราล็อกอินเข้าสู่ระบบสำเร็จอยากดูว่าสำเร็จหรือไม่นะครับเราก็เอาเมาส์มาชี้ที่รูปหน้าคนตรงนี้ มันก็จะขึ้นเป็น อีเมลของเรานะครับเป็นหน้าของเราอีเมลเป็นบัญชีของเรานั่นเอง ก็เท่ากับว่าเราล็อกอินอีเมลสำเร็จแล้ว นะครับทีนี้ ในการเข้ามาตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะจัดการบัญชีได้นะครับเดี๋ยวมาดูซิจัดการบัญชียังไงอ่าแล้วก็คลิกที่รูปหน้าคน หนึ่งครั้ง แล้วก็เลื่อนลงมาที่คำว่าจัดการบัญชี Google นะครับ คลิกเข้าไป ในหน้าแรกของของเมนูการจัดการบัญชี Google ก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับเขาจะบอกว่ายินดีต้อนรับคุณอะไรเป็นชื่อนามสกุล นะครับที่เป็นบัญชี Google เนาะทีนี้ จะพาเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับเนื่องจากว่าโรงเรียนได้กำหนดรหัสผ่านเบื้องต้นเอาไว้ให้ ทุกๆคนเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครรู้รหัสผ่านเราเอ้ยไม่ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครรู้อีเมลของเราก็จะสามารถที่จะเข้ามาอีเมลของเราได้ซึ่งมันไม่ปลอดภัย นะครับมันอันตรายในการที่จะให้คนอื่นเข้ามาใช้อีเมลของเรา เราจะต้องไปเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ อ่าสำหรับในการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับเราก็จะไปที่เมนูที่ชื่อว่าข้อมูลส่วนบุคคลนะครับทางด้านซ้ายมือ จะซูมให้ดูตรงนี้ ข้อมูลส่วนบุคคล เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนรหัสผ่านกันตรงนี้นะครับ คลิกไปเลย ตึม เราก็จะเห็นว่ามีข้อมูลอะไรนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนรหัสผ่านก่อนเนาะอ่าที่คำว่ารหัสผ่านตรงนี้ แล้วก็คลิก ก็จะให้เราป้อนรหัสผ่านอีกหนึ่งครั้งเราต้องยืนยันก่อนว่าเป็นเราเข้าไปเปลี่ยนรหัสผ่าน เราก็ใส่รหัสผ่านเดิมก่อน ผ่านเดิมเรารู้กันนะครับว่าคืออะไร เสร็จแล้ว เข้าหน้านี้เขาจะให้เราพิมพ์รหัสผ่านใหม่โดยที่เงื่อนไขมีบอกว่าให้ใช้อย่างน้อยแปดอักขระ นะครับแปดอักขระก็คือแปดตัวอักษรตัวเลขตัวอักษรแปดตัว ผมก็จะใช้ นะครับ ถ้าเกิดเราไม่มั่นใจว่ารหัสผ่านที่เราพิมพ์ไปเนี่ยเป็นไปเป็นไปตามที่เราคิดไหมนะครับ เราอยากตรวจสอบแล้วก็คลิกที่รูปตาตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะเปิดขึ้นมานะครับ มันก็จะเห็นตัวเลขตัวอักษรที่เราพิมพ์ลงไปเนาะแล้วมันก็จะประเมินให้ว่ารหัสผ่านที่เราพิมพ์ลงไปอยู่ในระดับไหนนะครับแล้วก็พิมพ์รหัสผ่านอีกหนึ่งครั้ง ครับ เรียบร้อย แล้วก็คลิกที่คำว่าเปลี่ยนรหัสผ่าน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะถามว่าให้ save password ไว้ในเบราว์เซอร์ Google Chrome นี้ไหมนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะสะดวกว่าเปิดครั้งต่อไปแล้วเข้ามาเลยไม่ต้องล็อกอินก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเครื่องนี้เราใช้คนเดียวเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเครื่องนี้เราใช้หลายคนเป็นเครื่องส่วนรวม เราก็ไม่ดีกว่านะครับ กดคำว่า never ไม่ให้เครื่องนี้จดจำรหัสผ่านนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการล็อกอินนะครับ การล็อกอินอีเมล Google for Education นะครับ หรือล็อกอินอีเมลทั่วๆไปก็ใช้วิธีการนี้เช่นเดียวกัน ไม่ยากเลยนะครับ